สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหลักการดูแลให้ผู้ป่วยสุขสบายและปลอดภัย วันนี้เราจะมากล่าวถึงตอนที่2นะคะ เรื่องการจัดท่านอนและการออกกำลังกาย โดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ค่ะ
การพยาบาลเพื่อตอบสนองการเคลื่อนไหวและปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ หมายถึง การดูแลให้การพยาบาลผู้ป่วยที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยตนเอง ทำกิจกรรมได้น้อย หรือผู้ป่วยที่ถูกจำกัดกิจกรรม ตามแผนการรักษา ตอนที่ 1 การจัดท่านอน หมายถึง การจัดท่าผู้ป่วยในลักษณะต่างๆ ที่เหมาะสม เพื่อให้ผู้ป่วยสุขสบาย หรือเพื่อเตรียมตรวจหรือรักษา วัตถุประสงค์ของการจัดท่านอนก็เพื่อ 1. เพื่อคงรูปร่างของร่างกาย และป้องกันความพิการ 2. ส่งเสริมให้ร่างกายทำงานตามปกติ 3. ส่งเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ 4. ป้องกันกล้ามเนื้อลีบและข้อติดแข็ง อุปกรณ์ในการจัดท่านอน หมอน หมอนทราย ผ้าห่ม ผ้าขนหนูเล็กม้วนกลม การจัดท่านอนหงาย Dorsal Position วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้ส่วนหลังผู้ป่วยได้พักผ่อนคลาย 2. ใช้เป็นท่าเตรียมตรวจทั่วๆไป 3. ใช้เป็นท่านอนของผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัด หรือให้ยาระงับความรู้สึกที่กระดูกไขสันหลัง 4. เป็นท่านอนในผู้ป่วยที่ไม่รู้สึกตัว เช่นอัมพาต ขั้นตอนการปฏิบัติ อธิบายให้ผู้ป่วยทราบ เพื่อให้ผู้ป่วยลดความวิตกกังวล และให้ความร่วมมือในการจัดท่า
คุณคะ วันนี้พยาบาลจะมาจัดท่านอนหงายให้คุณนะคะ เพื่อที่จะให้คุณอยู่ในท่าที่สุขสบายมากขึ้นค่ะ
ปรับระดับความสูงของเตียงให้เหมาะสมกับการปฏิบัติการพยาบาล จัดให้ผู้ป่วยนอนราบ หนุนหมอนรองรับศีรษะและไหล่ ใต้บั้นเอว เข่า ข้อเท้า ใช้หมอนหรือแผ่นไม้ดันปลายเท้า ดันปลายเท้าให้ตั้งขึ้น วางหมอนดันที่ปลายเท้าทั้งสองข้าง
คุณคะ เสร็จแล้วนะคะ สุขสบายมากขึ้นไหมคะ
การจัดท่านอนตะแคง Lateral or side lying position วัตถุประสงค์ เพื่อความสุขสบาย เนื่องจากท่านอนนี้น้ำหนักร่างกายตกที่ด้านข้างลำตัว ลดแรงกดตามแนวด้านหลังของร่างกาย ช่วยให้เสมหะออกได้ง่าย
คุณคะ วันนี้พยาบาลจะมาจัดท่านอนตะแคงให้คุณนะคะ เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากการนอนท่าเดียวนานๆ เช่น แผลกดทับ ปอดแฟบ และเพื่อที่จะให้คุณอยู่ในท่าที่สุขสบายมากขึ้นค่ะ
ขั้นตอนการจัดท่า ให้ผู้ป่วยนอนตะแคงข้างใดข้างหนึ่ง ศีรษะหนุนหมอน แขนทั้งสองข้างอยู่ด้านหน้า งอเล็กน้อย หนุนหมอนที่แขนด้านบน ถ้าผู้ป่วยไม่รู้สึกตัว ให้ดันปลายเท้าเหมือนท่ายืน และมือกำผ้านุ่ม หนุนหมอนที่ขาด้านซ้าย ให้อยู่ระดับสะโพก
คุณคะ เสร็จแล้วนะคะ สุขสบายมากขึ้นไหมคะ
การจัดท่านอนคว่ำ Prone Position วัตถุประสงค์ ป้องกันการสำลักและส่งเสริมการระบายของเสมหะ ลดแรงกดตามแนวด้านหลังของร่างกาย ขั้นตอนการจัดท่า
คุณคะ วันนี้พยาบาลจะมาช่วยจัดท่านอนคว่ำให้คุณนะคะ เพื่อป้องกันการสำลัก พร้อมทั้งส่งเสริมการระบายเสมหะของคุณ และจะทำให้คุณอยู่ในท่าที่สุขสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ขณะที่พยาบาลพลิกตะแคงตัว คุณช่วยนำแขนด้านขวาของคุณ วางไว้ข้างเตียงด้านขวาของคุณด้วยนะคะ
สอดหมอนหรือผ้า ใต้ลำตัวตรงชายโครง และหน้าท้อง วางแขนไปทางศีรษะ ในท่างอข้อไหล่ และใช้หมอนและผ้าหนุนปลายขาให้สูง จนนิ้วเท้าสูงพ้นที่นอน จัดให้ผู้ป่วยนอนคว่ำแนวลำตัวตรง ศีรษะหนุนหมอนเตี้ย หรือไม่หนุนหมอน หันหน้าไปข้างใดข้างหนึ่ง
คุณคะ เสร็จแล้วนะคะ สุขสบายมากขึ้นไหมคะ
การจัดท่านอนตะแคงกึ่งคว่ำ Semi-prone position วัตถุประสงค์ เพื่อช่วยระบายเสมหะ ให้นอนได้อย่างสุขสบาย โดยเฉพาะหญิงตั้งครรภ์ใกล้คลอด ลดแรงกดทับบริเวณด้านหลังของร่างกาย ตะแคงด้านซ้าย เพื่อต้องการให้ลำไส้ส่วนปลายอยู่ด้านล่าง เพื่อสวนอุจจาระ หรือเหน็บยาทางทวารหนัก ขั้นตอนการจัดท่า
คุณคะ วันนี้พยาบาลจะมาจัดท่านอนตะแคงกึ่งคว่ำนะคะ เพื่อช่วยในการระบายเสมหะค่ะ
ให้ผู้ป่วยนอนตะแคงเกือบคว่ำไปทางซ้ายหรือขวาก็ได้ ให้แขนด้านหลังอยู่แนบลำตัว ศีรษะหนุนหมอน สอดหมอนหนุนที่แขนข้างบนผู้ป่วย ให้อยู่ระดับเดียวกับข้อไหล่ สอดหมอนหนุนขาด้านบนของผู้ป่วย ให้อยู่ในระดับเดียวกับข้อสะโพกถ้าผู้ป่วยไม่รู้สึกตัว ให้ดันปลายเท้า เหมือนท่ายืน
คุณคะ เสร็จแล้วนะคะ สุขสบายมากขึ้นไหมคะ
การจัดท่านอนหงายศีรษะสูง Fowler's Position วัตถุประสงค์ สำหรับผู้ป่วยในการทำกิจกรรมต่างๆบนเตียง ยังเป็นท่าที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการหายใจหอบเหนื่อยและผู้ป่วยหลังผ่าตัดภายในช่องท้อง ขั้นตอนการจัดท่า
คุณคะ วันนี้พยาบาลจะมาจัดท่านอนหงายศีรษะสูงให้คุณนะคะ เพื่อที่จะให้คุณหายใจสะดวกมากขึ้นค่ะ
ก่อนยกหัวเตียงขึ้นให้เลื่อนตัวผู้ป่วยไปทางหัวเตียงให้สูงพอที่สะโพกอยู่ตรงรอยพับเตียงพอดี ปรับหัวเตียงสูง 30-90 องศา หนุนหมอนใต้แขนและไหล่ทั้งสองข้าง หนุนผ้าหรือหมอนเล็กๆใต้เข่า หรือปรับเตียงตรงเข่าสูงประมาณ 10-20 องศา หนุนผ้าหรือหมอนเล็กๆใต้ข้อเท้า ใช้หมอน แผ่นไม้ กล่องกระดาษ ดันปลายเท้าให้ตั้งขึ้น ให้ข้อเท้าอยู่ในลักษณะท่ายืน
คุณคะ เสร็จแล้วนะคะ รู้สึกหายใจสะดวกขึ้นไหมคะ
การจัดท่าคุกเข่า Knee chest position วัตถุประสงค์ เพื่อใช้การเตรียมตรวจ หรือผ่าตัดทางช่องทวารหนัก ขั้นตอนการจัดท่า
คุณคะ พยาบาลจะมาจัดท่าตรวจทางช่องทวารหนักให้คุณนะคะ ให้คุณนอนตะแคงมาด้านใดด้านหนึ่ง และนำหัวเข่าขึ้นมาชิดอกให้มากที่สุดค่ะ คุณช่วยนอนตะแคงด้วยนะคะ นำหัวเข่าขึ้นมาชิดอกค่ะ
การจัดท่านอนหงายพาดเท้าบนขาหยั่ง Lithotomy Position วัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้ทำการรักษาหรือให้การพยาบาล สามารถเข้าใกล้บริเวณที่ต้องการตรวจได้มากขึ้น ทำให้สะดวกและถนัดมากขึ้น เช่น การทำคลอด การตรวจภายใน
คุณคะ พยาบาลจะมาเตรียมจัดท่าตรวจภายในค่ะ ให้คุณดึงผ้าถุงไปให้มากที่สุดนะคะ และนำขาทั้งสองข้างขึ้นมาพาดไว้บนขาหยั่งค่ะ
จัดให้ผู้ป่วยนอนหงาย หนุนหมอน บนเตียงที่มีขาหยั่ง พาดเท้า โดยให้เข่าวางลงบนที่วางขา
คุณคะ ช่วยเลื่อนก้นลงมาให้ชิดขอบเตียงให้มากที่สุดค่ะ
ให้ผู้ป่วยเลื่อนก้นลงมาชิดขอบด้านหน้า คลุมผ้าให้ผู้ป่วย โดยให้ฐานสามเหลี่ยมอยู่หน้าท้อง ปล่อยมุมลงมาปิดด้านหน้า ชายสองข้างปิดบริเวณต้นขา นำผ้ามาปิดตาผู้ป่วย การออกกำลังกายพยาบาลต้องพิจารณาให้เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละคน โดยคำนึงภาวะสุขภาพ ความแข็งแรงของร่างกาย จุดมุ่งหมายที่ต้องการ การออกกำลังกายควรเริ่มทันที ภายหลังภาวะรุนแรงของโรคสิ้นสุด สำหรับผู้ป่วยที่ลงจากเตียงไม่ได้ ควรให้ผู้ป่วยออกกำลังกายบนเตียง โดยให้ผู้ป่วยทำเอง หรือช่วยผู้ป่วยตามขอบเขตการเคลื่อนไหวที่ทำได้ สำหรับผู้ป่วยที่ไม่สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ พยาบาลควรทำกิจกรรมต่างๆให้ ซึ่งรวมถึงการบริหารข้อต่างๆของร่างกาย เพื่อให้สามารถเคลื่อนที่ได้ตามปกติ ต้องคำนึงเสมอว่าการออกกำลังกายนั้นไม่ควรทำให้ผู้ป่วยอาการรุนแรงขึ้น หรือทำให้ผู้ป่วยเหนื่อยเกินไป หรือมีความเจ็บปวดเกิดขึ้น ชนิดการออกกำลังกาย 1. การออกกำลังกายชนิดให้ผู้ป่วยทำเอง Active or Isotonic Exercise 2. การออกกำลังกายโดยผู้อื่นทำให้ผู้ป่วย Passive Exercise 3. การเคลื่อนไหวของข้อ Range of Motion วัตถุประสงค์ คงไว้ซึ่งการเคลื่อนไหวปกติของข้อต่อ ป้องกันข้อยึดติด เพิ่มการเคลื่อนไหวของข้อยึดติด ข้อห้าม มีอาการบวม อักเสบ การบาดเจ็บของระบบกระดูกและกล้ามเนื้อ มีปัญหาระบบหัวใจ และหายใจในระยะวิกฤต การประเมินผู้ป่วย การเคลื่อนไหวของข้อและสภาพการมีกิจกรรม ภาวะสุขภาพโดยทั่วไปของผู้ป่วย แนวการรักษาของแพทย์ ความสามารถในการฟังและการปฏิบัติตาม คำแนะนำหลักในการทำ อธิบายให้ผู้ป่วยเข้าใจวัตถุประสงค์ ควรสอนให้ผู้ป่วยทำด้วยตนเอง จัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม เปิดเผยเฉพาะอวัยวะที่ต้องการออกกำลัง ผู้ทำยืนในท่าที่ถูกต้อง เคลื่อนไหวข้ออย่างช้าๆ และนุ่มนวล ควรทำข้อต่อละ 5-10 ครั้ง อย่างน้อย 2 ครั้งต่อวัน ควรเริ่มจากคอ ไหล่ แขน สะโพก ขา และลำตัว ควรเริ่มและหยุดที่ตำแหน่ง neutral position ไม่ควรทำขณะกล้ามเนื้อเกร็งหรือกระตุก การออกกำลังกายโดยผู้ป่วยทำเอง Active or Isotonic Exercise คอ ก้มศีรษะ เหยียดคอตรง แงนศีรษะไปข้างหลัง เอียงศีรษะไปหาไหล่ หมุนศีรษะไปด้านข้าง ไหล่ ยกแขนไปข้างหน้า วางแขนข้างลำตัว เหยียดแขนไปด้านหลังลำตัว กางแขนออกจากลำตัว หุบแขนเข้าหาลำตัว หมุนแขนเป็นวงรอบ ข้อศอก งอข้อศอก เหยียดข้อศอกให้แขน